ข้อเขียนคือหัวใจสำคัญเลยครับสิทธิ์ตกสูงมาก เขียนวกไปวนมาไม่ตรงประเด็นสักทีเป็นสิ่งที่เราไม่ทำในภาษาเชิงวิชาการ ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางสิงห์แดงครับ ซีรีส์ที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับการเตรียมตัวสอบเข้าคณะรัฐศาสตร์ย่อยสนุกเข้าใจง่ายลุกนั่งสบายและก็ไม่เครียดครับ ใน อี พี นี้ครับเราตามมาถึง อี พี ที่ หก แล้วในการตอบของข้อเขียนเรียงความทางรัฐศาสตร์ หลังจากที่เรารู้แล้วว่า เอ๊ะ รัฐศาสตร์คืออะไร เรียนยังไง เขาเข้ายังไง แล้วการสอบเข้านั้นมีรอบสอบตรง และการสอบตรงมีการสอบข้อเขียน อี พี นี้ทั้ง อี พี ยกให้กับ section ข้อเขียนเลยครับ การเขียนเรียงความทางรัฐศาสตร์ยากแค่ไหน ไปตามดูกันครับ คำว่าข้อเขียนเนี่ยฟังดูก็น่ากลัวแล้วถูกไหมทุกคน หลายคนเนี่ยได้ยินคำนี้แล้วแบบ อ้อย เขียนไม่เก่ง ลายมือไม่สวย ไม่รู้จะเขียนอะไร เขียนวกเขียนวน แต่แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยการสอบตรงเนี่ยถ้าทุกคนอยากจะสอบเนี่ยมันก็ต้องเขียนเพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนนะครับ โดยเฉพาะน้องๆที่จะสอบตรงรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ ข้อเขียนคือหัวใจสำคัญเลยครับ ถ้าเขียนไม่เป็นเนี่ยมีสิทธิ์ตกสูงมาก แต่ไม่ต้องห่วงนะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำความเข้าใจกับข้อเขียนทางรัฐศาสตร์ครับ ข้อเขียนทางรัฐศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไร เขียนยังไงนะฮะ เขียนยังไงให้รู้เรื่อง เขียนยังไงให้ได้ใจกรรมการ รวมไปถึงเขียนยังไงให้ไม่หลงประเด็นและที่สำคัญตอบตรงโจทย์หรือสิ่งที่โจทย์ต้องการที่จะรู้จากเรานะฮะ ข้อเขียนทางรัฐศาสตร์ครับ คือการตอบคำถามแบบเรียงความหรือในเชิงอธิบายในลักษณะของงานเขียนเชิงวิชาการ วัดความเข้าใจความคิดวิเคราะห์และการสื่อสารทางวิชาการที่มีเหตุมีผล ไม่ใช่แค่การท่องจำเนื้อหา ยกตัวอย่างเช่นโจทย์ง่ายๆ อย่างเช่นการที่บอกว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับบทบาทของรัฐในสังคมปัจจุบันนะครับ หรือเปรียบเทียบประชาธิปไตยแบบตัวแทนกับประชาธิปไตยแบบทางตรง รวมไปถึงเสนอแนวทางแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในไทยพร้อมเหตุผลประกอบ ฟังดูแล้วก็โหดไปหมดเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเข้าใจโครงสร้างและการฝึกคิดให้เป็นระบบแบบนักรัฐศาสตร์เนี่ยเราจะเขียนได้แบบมือโปรเลยครับ ทีนี้ข้อเขียนวัดอะไรล่ะ ทำไมมันถึงสำคัญ ข้อเขียนไม่ใช่แค่การทดสอบนะว่าเรารู้หรือเปล่านะ แต่เขาวัดสี่อย่างนี้ครับ จำให้ดีนะ อย่างแรกวัดความเข้าใจ เราเข้าใจเนื้อหานั้นจริงไหม ปราศจากการท่องจำอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ เพราะอย่าลืมว่าข้อกาไม่สามารถวัดคนที่เข้าใจได้ แต่ข้อเขียนวัดคนที่เข้าใจได้อย่างแน่นอน และนี่แหละครับ คือสิ่งสำคัญในการสอบตรงและคณะต้องการคนที่เข้าใจจริงๆ ต่อไปนะครับ อันที่สองที่วัดแน่ๆเลยในการเขียนเรียงความนั่นก็คือการวิเคราะห์เชื่อมโยง ปรับใช้ หรือเปรียบเทียบประเด็นต่างๆ ได้ไหมนะ ถ้าเราสามารถทำได้เนี่ย เรามีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอน ข้อสามครับ การคิดอย่างเป็นระบบ เราเรียบเรียงความคิดได้ชัดเจน มีเหตุผลรวมไปถึงมีลำดับในการตอบ มีลำดับในการอธิบายไหม การเขียนเรียงความนะครับ ส่วนสำคัญเลยคือการทำให้คนอ่านเนี่ยเข้าใจเรา การที่คนอ่านเข้าใจเราเนี่ยเป็นประตูไปสู่การที่วัดกันต่อไปว่าเรียงความของเราเนี่ยสามารถที่จะทำคะแนนได้มากแค่ไหน ซึ่งก็ต้องไปวัดกันที่ตัวเนื้อหา แต่ใดๆก็ตามก่อนจะวัดที่ตัวเนื้อหา การเขียนเรียงความประตูด่านแรกคือการทำให้คนอ่านเข้าใจสิ่งที่เราเขียนก่อน และนั่นคือการเขียนเรียงความที่ถูกต้องครับ ข้อสุดท้ายครับคือการสื่อสารเชิงวิชาการ เนื่องจากว่าเรียงความทางรัฐศาสตร์เป็นงานเขียนเชิงวิชาการชิ้นหนึ่งเลยนะฮะเพราะฉะนั้นการใช้ภาษาทางการเนี่ยหรือการสื่อสารเนี่ยก็ต้องเป็นระดับที่ค่อนข้างเป็นระดับวิชาการนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขียนเรียงความได้ดีมีโครงสร้างชัดใช้เหตุผลแน่นๆเนี่ยคะแนนพุ่งแน่นอนครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับเราจะพาทุกคนไปดูกันครับกับเทคนิคการเขียนข้อเขียนให้ปังทำยังไงนะครับเทคนิคการเขียนข้อเขียนที่ผมแนะนำเนี่ยนะฮะมีอยู่สามขั้นตอนง่ายๆนะครับขั้นตอนแรกคือการฝึกวางโครงเรื่องหรือที่เรียกง่ายๆก็คือการวาง bullet point วางโครงจริงก่อนที่จะเขียนเนื้อหาเต็มนะฮะดูคำถามให้ชัดว่าเขาถามอะไรแบ่งประเด็นที่จะตอบออกเป็นย่อหน้านะครับการวัดโดยการวางโครงเรื่องเนี่ยจะทำให้เรารู้สิ่งที่จะเขียนเมื่อรู้สิ่งที่จะเขียนจะย่อมทำให้เรารู้ในสิ่งที่จับประเด็นได้เมื่อเราสามารถจัดลำดับความสำคัญได้การเขียนเรียงความนั้นก็จะไม่เขียนวนนั่นเองครับ
Wow.
และอย่าลืมนะครับเขียนแนวทางคำตอบไว้คร่าวๆก่อนเริ่มเพราะการเขียนไปเรื่อยๆอาจจะมีไอเดียผุดขึ้นมาเรื่อยๆและอาจจะทำให้เราใส่ไอเดียนั้นเข้าไปอย่างผิดที่ผิดทางและมันอาจจะนำไปสู่การที่คนอ่านไม่เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอนั่นเอง สองครับเขียนแบบมีโครงสร้างในการเขียนเรียงความระดับสากลระดับที่ทั้งโลกใช้เลยนะครับเขามักแบ่งโครงสร้างออกเป็นสามส่วนวันนี้เรามาพูดสามส่วนกันอย่างเร็วๆนะครับสามส่วนประกอบไปด้วยส่วนแรกนั่นก็คือส่วนของเกริ่นนำหรือว่า intro นั่นเอง มันเป็นการบอกว่าเราเนี่ยกำลังจะพูดเรื่องอะไรนำเสนออะไรอาจจะนิยามคำศัพท์ที่เรากำลังจะใช้หรืออาจจะนิยามกฎเกณฑ์หรือมาตรการหรือมุมมองความคิดทฤษฎีที่เรากำลังจะใช้ในการตอบโจทย์โจทย์นั้นสิ่งเหล่านั้นนะครับจะไปอยู่ในเกริ่นเพื่อให้คนอ่านเข้าใจว่าอ๋องานเขียนชิ้นนี้เนี่ยจะนำไปสู่การมองผ่านมุมมองอะไรตลอดทั้งเรียงความชิ้นนี้หรือพูดง่ายๆก็คือมันเป็นหน้าปกที่ทำให้คนอ่านเนี่ยเลือกที่จะอ่านของเราหรือปัดข้ามไปเลยก็ได้ครับ ต่อมาส่วนที่สองนะครับส่วนเนื้อหาส่วนนี้แบ่งย่อหน้าให้ชัดเพราะส่วนนี้จะเป็นส่วนเดียวที่สามารถมีหลายย่อหน้าได้นะส่วนเนื้อหาเป็นส่วนที่เป็นการวัดเนื้อหาจริงๆชื่อก็บอกแล้วเป็น part เนื้อหาเพราะฉะนั้นคนที่จะได้คะแนนใน part นี้คือคนที่ได้คะแนนในส่วนที่สามารถอธิบายดีวิเคราะห์ดีเนื้อหาแน่นต่อยอดประเด็นได้ดีแต่ละย่อหน้าเนี่ยเน้นประเด็นหลักๆต่อยหนักทุกอันเนี่ยคนอ่านสลบตื่นมาได้คะแนนเต็มแน่นอนนะฮะและส่วนสุดท้ายเป็นส่วนที่ไม่ควรมองข้ามครับนั่นก็คือส่วนสรุปครับย้ำประเด็นสำคัญเสนอทางออกชี้ทางแก้และแนวคิดที่เราควรจะใส่นะครับเสนอข้อคิดหรือบทเรียนที่ได้จากเหตุการณ์นั้นนำไปสู่อะไรนะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับคือการบอกกับคนอ่านว่าฉันเป็นคนเรียนรัฐศาสตร์ซึ่งสามารถนำแนวคิดรัฐศาสตร์ไปต่อยอดได้วัดที่ส่วนนี้เลยนะครับต่อมานะครับเมื่อเรารู้แล้วว่าเรียงความเขียนยังไงเขียนยังไงให้ได้คะแนนนะครับเราต้องระวังจุดพลาดยอดฮิตด้วยจุดพลาดยอดฮิตที่ว่าที่สิงห์แดงหลายรุ่นต่อหลายรุ่นพลาดไปแล้วนะครับนั่นก็คือการเขียนวกไปวนมาไม่ตรงประเด็นสักทีนะฮะซึ่งนั่นอาจจะเป็นเพราะ ลนนะครับไม่มีสติรวมไปถึงการที่เราวางโครงเรื่องไม่ชัดนะครับ ต่อมายกตัวอย่างมั่ว อันนี้เป็นสิ่งที่ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับว่าที่สิงห์แดงทุกท่าน การยกตัวอย่างมั่ว หรือการไม่เชื่อมอย่างไม่เชื่อมกับคำถาม หรือที่เราเรียกกันว่าออกทะเลนั่นเองนะฮะเอ่อการยกตัวอย่างมั่วในทางรัฐศาสตร์หรือในทางงานเขียนทุกงานเลยนะ มันถือเป็นข้อมูลที่ผิด การนำข้อมูลผิดเข้าสู่เรียงความของเราเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น และที่สำคัญถ้ามันไปผิดในประเด็นสำคัญเนี่ยมันย่อมทำให้เรียงความของเรา กลายเป็นเรียงความที่ไม่น่าเชื่อถือ หรืออาจจะเป็นเรียงความที่ผิดตั้งแต่ต้น ถ้ามันไปผิดทฤษฎีสำคัญ และทฤษฎีนั้นได้เป็นทฤษฎีที่กำลังจะต่อยอดไปสู่ย่อหน้าต่างๆนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ระวังให้ดีนะอ่ะต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของจุดผิดยอดฮิตเช่นเดียวกันนั่นก็คือส่วนของข้อสรุปนะครับหรือว่าการสรุปแบบลอยๆไม่ได้ยึดโยงกับเรียงความที่เราเขียนมาทั้งหมดบางคนก็ตายตอนจบตกม้าตายก็มีเยอะนะฮะในส่วนสรุปเป็นส่วนสำคัญเพราะจะทำให้คนอ่านเลือกที่จะเชื่อหรือไม่นะฮะคนอ่านอ่านมาแล้วปุ๊บเฮ้ยมันจริงหรือเปล่ามันยังไงก็ตามพูดง่ายๆคือส่วนสรุปเป็นการ convince ให้คนอ่านเนี่ยอ่านมาจนถึง part สรุปแล้วให้คนอ่านเขาเข้าใจว่าที่ฉันกำลังจะสื่อเนี่ยสื่อเรื่องอะไรและที่สำคัญคือมันมีความสำคัญแค่ไหนก็ตามเพราะฉะนั้นส่วนสรุปไม่มีไม่ได้นะฮะต่อมานะครับภาษาไม่ชัดเจนหรือใช้ภาษาพูดแบบมากเกินไปในการเขียนเรียงความไม่มีใครแทนตัวเองว่าหนูดิฉันกับผมเด็ดขาดหรือแม้กระทั่งคำลงท้ายครับคะค่ะเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่ทำในภาษาเชิงวิชาการนะครับการใช้ภาษาพูดมากเกินไปมันจะนำไปสู่การที่เรียงความของเราดูไม่เป็นเรียงความเมื่อมันดูไม่เป็นเรียงความมันย่อมไม่ตรงโจทย์หรือว่ามันย่อมไม่ตรงวัตถุประสงค์ของการที่คณะต้องการข้อเขียนเรียงความนะครับรวมไปถึงการทำให้เรียงความของเราเนี่ยดูไม่น่าเชื่อถือยิ่งเข้าไปอีกนะฮะ ทีเสร็จปุ๊บถ้าเลี่ยง สามถึงสี่ จุดนี้ได้เนี่ยรับรองว่าเขียนออกมายังไงก็โดนใจอาจารย์แน่นอน ฝึกเขียนข้อเขียนยังไงนะครับสำหรับใครที่อยากจะเริ่มเตรียมตัวเพื่อรับมือในการเป็นว่าที่สิงห์แดงที่แข็งแรงเนี่ยไม่จำเป็นต้องเขียนทุกวันนะแต่อย่าลืมว่าต้องเขียนอย่างมีเป้าหมายและเขียนอย่างมี passion อย่าสักแต่ว่าเขียนเพราะไม่งั้นคุณจะได้กองเรียงความหนามหึมาแต่เราจะไม่ได้อะไรจากการฝึกเขียนเรียงความครั้งนั้นเลยนะครับอาจจะเริ่มจากสิ่งง่ายๆเช่นการตั้งโจทย์หนึ่งข้อหรือคำถามจากรัฐศาสตร์นะลองเขียนในเวลาแบบจับเวลา สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีซึ่งในความเป็นจริงนะครับเวลาในการทำข้อสอบจริงใน part ของเรียงความเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งหรือแม้กระทั่งสองชั่วโมงนะอธิบายคร่าวๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับในการสอบตรงรัฐศาสตร์เนี่ยจะมีการสอบทั้งสิ้นประมาณสามชั่วโมงโดยประมาณนะในการสอบเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งข้อกลางและข้อเขียนเลยก็คือเราไปถึงวันที่สอบจริงเนี่ยคุณจะไม่สามารถที่จะออกจากห้องก่อนได้นะเพราะว่าข้อสอบทั้งสอง part จะอยู่ที่โต๊ะคำโต๊ะข้อสอบของเราเลยเพราะฉะนั้นการบริหารเวลาให้ดีเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวนะครับแรกเริ่มในการเตรียมตัวเรียงความของเราเนี่ยอาจจะเริ่มจากการลองจับเวลายาวๆก่อนแล้วก็ค่อยบีบลงมาเรื่อยๆจนเหลือที่ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งซึ่งเป็นเวลามาตรฐานหรือเวลากำลังดีในการทำข้อสอบวันจริงนั่นเองนะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บเราล็อกเอาไปให้เพื่อนให้ครูหรือว่าให้พี่ติวเตอร์ที่ น้องๆเนี่ยรู้จักช่วยอ่านแล้วก็ช่วยวิเคราะห์ก็ได้ เพราะการอ่านหลายคนจะทำให้เราได้มุมมองหลายมุมมองมากยิ่งขึ้น หรือดูเฉลยจากคอร์สหรือหนังสือหรือเปรียบเทียบกับของตัวเอง หรือแม้กระทั่งดูบทความทางรัฐศาสตร์ตามสำนักพิมพ์ หรือแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือก็ช่วยได้อีกทางหนึ่งเหมือนกันนะฮะอย่าลืมนะครับว่าการเขียนดีไม่ได้แปลว่าเขียนสวย แปลว่าเขียนได้เข้าใจชัดเจนและมีเหตุผลต่างหากนะฮะการเขียนดีกับการเขียนสวยมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกเขียนสวยจังเลย แล้วก็ perfect แล้วก็ชื่นชอบในงานของเรา แต่ความเป็นจริงแล้วเมื่อเราฝึกเขียนเรียงความเรื่อยๆ เราจะย่อมเห็นเส้นบางๆในการกั้นตรงนั้นนะครับ และนำมาสู่การเขียนดีในที่สุดนั่นเอง ถ้าใครอยากฝึกข้อเขียนเรียงความแบบตรงจุดนะฮะพร้อมรับ feedback จากผู้เชี่ยวชาญลองดูคอร์สสอบตรงโดยเฉพาะคอร์สยอดฮิตอย่างคอร์สตะลุยโจทย์โพไซสามคอร์สเรียงความทางรัฐศาสตร์จาก Enlight ได้เลยครับ ในคอร์สโพไซสามหรือคอร์สเรียงความทางรัฐศาสตร์เนี่ยมีตัวอย่างข้อสอบจริง รวมไปถึงข้อสอบจริงย้อนหลังถึง ห้า ปีนะครับ ทุก สาม สาขาเลย การรับ feedback จากพี่ติวเตอร์เนี่ยก็รับ feedback จากติวเตอร์ประจำแต่ละสาขานั้นๆ จบจากสาขานั้นๆ มีประสบการณ์ มีความรู้เฉพาะสาขานั้นแน่นอนนะฮะคำตอบตัวอย่าง feedback การเขียนเขียนให้สดตอบให้สดด้วยนะฮะถ้าอยากเตรียมตัวให้พร้อมกับการสอบตรงรัฐศาสตร์นะครับและต้องการตัวช่วยที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางไปกับคุณตลอดการสอบนี้นะครับอย่าลืมนึกถึง Enlight ได้เลยสรุปครบทั้งเนื้อหาและแนวข้อสอบตัวจริง แล้วเจอกันในตอนหน้าเส้นทางสู่สิงห์แดงใครยังไม่กดติดตามรบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ๆ Enlight ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ